1 วันในภูเก็ตอัปเดตที่กินคาเฟ่ที่เที่ยว 2024 ไปดูกันว่าภูเก็ตมีอะไรใหม่ๆ ผุดขึ้นบ้างทุกคนปะ
เช้านี้ก็คือมี floating breakfast มาทุกคน <laughs> น้องจะลอยไปแล้วทำไงดีกลับมาก่อน น่ากินมาก แต่อีฉันยังไม่ได้แต่งตัวมาถ่ายรูปกับเขาเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากินแบบนี้ก็ได้ เปรี้ยวหวานปลา ผัดหมี่ข้าวผัดมีข้าวผัดด้วย American breakfast มีฟักทองด้วยอ่ะ ดูผอมนะ คือเยอะมากจ้า คนเดียวอีกแล้ว กินคนเดียวก็จะประมาณนี้
เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมผิวก่อนแต่งหน้ากัน นี่ก็คือทุกคนดู นี่คือแบบพอไปต่างประเทศบ่อยอะอากาศมันเปลี่ยนอะมันก็จะชอบแบบสิวขึ้น แล้วเนี่ยก็ยังมีแบบรอยสิวทิ้งไว้นิดหน่อย พอมีรอยสิวทิ้งไว้อะกว่าจะหายคือมันแบบแอบนานเลยอะทุกคน ทริปนี้นะคะเบลก็เลยพกเจ้านี่มาค่ะ เป็นตัวช่วยในทริปนี้คือ L'Oreal Glycolic Bright Melasyl Serum ตัวนี้นะคะคือเบลใช้แบบมาสักพักแล้วแล้วก็เวลาเบลใช้อะก็จะใช้ก่อนแต่งหน้าเลย เพราะว่าจะต้องลงเซรั่มก่อนแต่งหน้าแล้วน้องอะไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะทุกคน กลิ่นเขาจะมีความแบบหอมอ่อนๆ แล้วก็แบบเกลี่ยง่ายซึมไวด้วยนะทุกคนเนี่ย ก็คือแบบทาไปตรงแบบรอยสิวหรืออะไรได้เลยตรงนี้ ตัวนี้นะคะเขาช่วยพวกผิวกระจ่างใสลดจุดด่างดำรอยสิว แล้วก็พวกฝ้าแดดอะไรเงี้ยเขาก็จะช่วยหมดเลยนะทุกคน เพราะว่าตัวนี้นะคะคือเขามีเมลาซิลทุกคน เมลาซิลจะช่วยขจัดวงจรการเกิดจุดด่างดำต่างๆบนผิวเรานะ แล้วแบรนด์เขานะคะก็ทดลองแล้วว่าเขาสามารถลดเลือนจุดด่างดำได้ถึง 77%เลยนะแก ส่วนผสมนะคะก็ยังมีพวก niacinamide glycolic ที่ทำงานควบคู่กันมันก็จะทำให้แบบได้ผลดียิ่งขึ้นเลย แล้วหลังจากที่แบบเราลงเซรั่มที่ผิวหน้าก่อนแต่งหน้าแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะเพิ่มอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นตัวนี้เลย Glycolic Bright Cream Day SPF 30 นะคะ ตัวนี้เป็นสูตรใหม่นะทุกคน สูตรก่อนนะคะ เขาก็จะเป็น SPF 17 อันนี้เปลี่ยนเป็น 30 แล้วเขาก็มี niacinamide เพิ่มเข้ามาด้วยนะ แล้วตอนทาครีมเบลรู้สึกว่าเขาไม่หนักหน้า แล้วก็รู้สึกชุ่มชื้น เพราะว่าเบลเป็นคนที่แบบชอบหน้าแห้งอะไรอย่างเงี้ยก่อนแต่งหน้าไม่อยากให้หน้าตัวเองเป็นขุยนะคะ ตัวนี้ก็คือช่วยด้วยตึ๊กตึ๊กตึ๊กเราก็รู้สึกแบบ bright แล้วก็ผิวแข็งแรงขึ้นด้วย เพราะว่าเขาจะช่วยป้องกันการเกิดจุดด่างดำซ้ำไปอีกด้วยทุกคน ก็2ตัวนี้นะคะเบลพกมาทริปภูเก็ตด้วยก็ไปหาตามกันนะคะทุกคนรู้สึกว่าแบบมันเป็นเซตที่แบบคุ้มมากๆ เดี๋ยวเบลจะใส่รายละเอียดแล้วก็ลิงก์ไว้ใน description box นะคะ ไปติดตาม เดี๋ยวตอนนี้แต่งหน้าต่อ แล้วก็จะลงแป้งนะคะ เราก็ทากันแดดเสร็จแล้ว แล้วก็ใช้ palette ตานะคะ จะแบบแต่งตานิดหน่อยวันนี้ เดี๋ยวตัดไป finish look เลยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทำเวลาในการออกจากที่นี่แล้วก็ไปเที่ยวตามพิกัดที่บอกไว้จ้ะ แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้คือ finish look ของอีฉันเอง แล้วเดี๋ยววันนี้ก็ไปดูกันว่าเราจะไปคาเฟ่ hopping ที่ไหนกี่ที่กันบ้างนะคะ แล้วก็ไปกินอะไรใน Phuket vlog วันนี้ค่ะ ไป คนตอนนี้นะคะเราก็รับรถเช่าเรียบร้อยนะคะ วันนี้ทริปนี้เราก็จะมา road trip ที่ภูเก็ตกันนะคะ รถที่ได้ก็นี่เลยทุกคน plan วันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะไปภูเก็ตโอทาวก่อน แล้วก็จะไปแบบตะลุยคาเฟ่แถวแถวย่านภูเก็ตโอทาวแล้วก็หลังจากนั้นช่วงบ่าย 3อะไรเงี้ยเราก็จะแบบไปคาเฟ่ที่มันอยู่ริมหาดทุกคนแล้ววิวดีมาก ประมาณ2คาเฟ่ติดตรงนั้น ก็จะตะลุยคาเฟ่ที่เที่ยวแบบจุกๆ แล้วก็จะเป็นที่เที่ยวที่อัปเดตแบบ 2024 ด้วย แล้วก็ตอนเย็นนะคะ เราจะไป Sunset Beach กันอยู่ที่ชื่อหาดหยะหนุย อยู่แบบใกล้ๆแหลมพรหมเทพคืออยู่แบบใต้สุดเลย ก็ plan จะประมาณนี้เดี๋ยวมารอดูว่าเราจะทำตาม plan ได้ขนาดไหน เวลาจะแบบได้หรือเปล่า แล้วก็เบลเช่ารถคันนี้นะคะ จากบริษัทนี้เลยทุกคนเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นให้นะคะ ไป เริ่มตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเบลจะไปหาที่จอด ตอนนี้เราอยู่ภูเก็ตโอทาวแล้ว เดี๋ยวจะขับรถไปหาที่จอดรถ ซึ่งน้องลี่หามาให้แล้วว่าให้ไปจอดที่วัด เดี๋ยวจะขึ้นให้ว่าชื่อวัดอะไร แล้วเราก็จะเดินหลาย ๆ คาเฟ่เลย ถ้าจอดรถแบบ sidewalk อย่างเงี้ยมันจะลำบากจอดยาก แล้วบางทีโดนล็อกล้ออะไรเงี้ยทุกคนต้องแบบระวังนะคะ ไปหาที่จอดรถจ้ะ จอดรถเรียบร้อยนะคะ เรากำลังจะเดินไปคาเฟ่แรก สะดวกมากมาจอดรถ 20 บาท วัดมงคลนิมิตร เดินทะลุตรงนี้ได้นะทุกคนภูเก็ต ตัวละครเรานะคะ คุณลี่นะคะ จะมาเป็นเพื่อนของฉันในทริปนี้ เพราะว่าตอนแรกเบลจะต้องมาคนเดียวนะ เพราะว่าแบบเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งอะแยกไปดำน้ำแล้ว แต่ตอนนี้นะคะ เรามีน้องลี่ค่ะ
เขาไม่ได้แยก
เขาไม่ได้แยก เราเทเขา
แยก
เราเหมือนเราแบบมีเหตุที่ต้องไปไม่ได้ทุกคนที่เราไปใส่เลนส์เสริม ICL มันดำไม่ได้เออก็เลยเหมือนแบบ เราจองตั๋วเครื่องบินไปแล้วเนาะก็เลยโอเคงั้นเราไม่อยากตั๋วเครื่องบินมัน cancel ไม่ได้ไงมันแบบก็เลยต้องมาแต่มาคนเดียวยังไงล่ะ ก็ต้องชวนน้องลี่มาด้วย จบ อันนี้นะคะเป็นคาราเมลเค้กของพี่เค้กไม่หวานเกินไป อันนี้เป็นชาไทยของน้องลี่นะคะ คาเฟ่แรกนะคะ เช็ค ก็ของหวานดีนะ ไม่หวานเกินไป แล้วชาไทยเป็นไง หวานไหม หวาน หวานงั้นเราต้องสั่งหวานน้อยนะคะ ถ้าใครจะสั่งชาไทย แล้วก็เดี๋ยวไปคาเฟ่ต่อไปค่ะทุกคน วันนี้อีกยาวไกล Outfit of the day ของพวกเราแบบกระโปรงพริ้วๆโอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกินอาโป้งที่ได้มิชลินไกด์นะ เป็นขนมที่ดังขึ้นชื่อในภูเก็ตเลย แล้วเบลมารอบที่แล้วเบลชอบมากแบบรสชาติมันแบบบอกไม่ถูกมันอร่อยอะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะไปลอง น่ากินมากเบลเคยกินแล้วนะ อร่อยจริงร้านเนี่ย
คือรสชาติมันจะแบบ หวานหวานแป้งแต่ไม่ได้หวานเกินไปแล้วมันก็จะมีความหอมเฉพาะตัวซึ่งมันไม่รู้ว่าคือแบบกลิ่นอะไรถ้าเป็นกลิ่นแป้งอะอร่อยอุ้ย ได้กินไหม มันจะมีความมะพร้าวแล้วเขาน่าจะใส่มะพร้าวลงไปใน ingredient ด้วย เราสั่งบลูเบอร์รี่โซดามานะคะทุกคนแล้วดูแก้วเขาแบบน่ารักมากเป็น paint ลาย สีสีด้วย
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะขับไปแถวแถวหาดกะตะนะทุกคน คือตรงนั้นมันมีคาเฟ่แบบ2-3อันติดกันเลย ชื่อแบบ The Commune แล้วก็แบบเสื่อผืนหมอนใบเป็นคาเฟ่ดังมากๆในภูเก็ตที่คนชอบไป แล้วก็มีที่จอดรถด้วยเดี๋ยวเราจะไปดูเพราะว่าเราขับรถมา คือต้องหาสถานที่ที่แบบมีที่จอดที่ไม่ใช่จอดแปะๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่านี่แบบเป็นคนค่อนข้างแบบว่า panic เราต้องหาที่จอดที่แบบเป็นที่จอดอะ โอเคไปจ้ะไป
มีค่าเข้าคนละ 180 บาท 180 เอาไปแลกเครื่องดื่มได้อย่างเดียวแลกอาหารไม่ได้นะคะ 2 คนก็คือ360 บาทสำหรับ The Commune นะคะ ย้ายร้านนะคะ เดี๋ยวเรากลับไป The Commune ใหม่ ขอแบบกินข้าวที่นี่ก่อน นะคะทุกคน ร้านต่อไป A Blanket and A Pillow
บรรยากาศดีมากแล้วก็ข้าวหน้าเนื้ออร่อยมาก กับแบบวิวแบบเนี้ย แต่ว่าต้องเดินลงมานิดนึงนะค่อนข้างไกลแต่ก็โอเค ทุกคนคาเฟ่นี้บรรยากาศดีมาก เพราะว่ามันเป็นแบบติดริมโขดหิน แล้วก็แนะนำเลยอันนี้ชื่อเสื่อผืนหมอนใบ แล้วเดี๋ยวเราจะไป The Commune อีก มันอยู่ติดกันแค่ 40 เมตรเท่านั้นแก ก็เดี๋ยวไปดู The Commune ว่าเป็นยังไงเนาะ
ตรงนี้คือ The Commune นะคะ มีสระว่ายน้ำด้วยทุกคน สั่ง mixed berry lemonade อร่อยมาก แบบไม่ได้ใช้แบบไซรัปแต่มันเป็น mixed berry จริงๆ ทุกคนคะวันนี้ยาวไกลมาก เดี๋ยวเรากลับโรงแรมแล้วขับรถกลับใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง คือจริงๆมันไม่ได้ไกลมากแต่ทางมันคดเคี้ยว เวลามันก็เลยเหมือนแบบ10 กิโลครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยเพราะค่อนข้างแบบเลี้ยวรถนิดนึง กลับก่อนพระอาทิตย์ตกดินเพราะว่าวันนี้ no sunset
ใช
เพราะว่าฝ่นฟ้ามันแบบเมฆบังหมดเลยทุกคน เหนื่อยเพราะว่า <laughs> เดิน ทางมันชันอะโอเคไป เดี๋ยวเราจะขับรถกลับที่พักกันนะคะทุกคน ใช้เวลาประมาณ 37 นาทีเลยเหรอทำไมไกลอะ
6 โมง5
เพราะว่า
โมง6 โมงด้วยวะ
ใช่ถึงเพราะว่าทางมันค่อนข้าง คือจริงมันแค่ 14 กิโลเมตรอะทุกคนแต่ทางมันแบบคดเคี้ยวมาก มันก็เลยเหมือนบวกเวลาไปแล้วมันก็ชันด้วยนะคะ ปราบเซียนนะคะทุกคนนี่เป็นการขับรถครั้งแรกของเบลในภูเก็ตนะในภูเก็ต
อืม ซึ่งขับรถที่ภูเก็ตมันก็
ก็อย่าเพิ่งมานะคะ
ขึ้นชื่อพอตัวว่ามันยาก
ใช่ปราบเซียนสุดๆ ไม่เป็นไรนะ สู้ ไป คนเดี๋ยวเราจะไปหาข้าวเย็นแล้วเดี๋ยวขอดูก่อนว่าจะสั่งมาหรือจะออกไปข้างนอก ขอกลับโรงแรมไปพักแป๊บหนึ่งเพราะว่าตี 3อ่ะกว่าจะได้นอนแบบนอนเออนั่นแหละลี่ก็เหมือนกันแล้วเดี๋ยวขอกลับไปงีบแป๊บหนึ่งหรืออาจจะแบบพักผ่อนแล้วก็ค่อยไปหาข้าวเย็นกินค่ะ ตอนนี้เวลา 3 ทุ่ม 24ละ เดี๋ยวเราอ่ะเพิ่งงีบมาจากโรงแรมตื่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะขับรถออกไปแถวแบบโอทาวภูเก็ตเหมือนเดิม เราจะไปกินโกเบนข้าวต้มแห้งไม่รู้ว่าจำได้กินหรือเปล่านะ เพราะว่าคนเยอะมากแต่ตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวลองแบบลองหาอะไรกรุบกริบกรุบกริบแถวนั้นกันดูนะทุกคนค่ะทุกคน มาจอดรถตรงนี้นะคะ ข้างๆวัด
ศาลเจ้าพุทธจ้อ
ศาลเจ้าปุจ้อนี่คือรถของเราเองนะคะ โอเคเรามาจอดแล้ว มาแล้วจ้าโกเบนเจ้าเก่าเจ้าเดิม ในกรุงเทพก็ไม่ค่อยมีร้านข้าวต้มแห้งที่แบบเราเคยกินเยอะอะแต่แบบเหมือนพอมาภูเก็ตยังไงก็ต้องนึกถึงโกเบนถ้าใครแบบชอบกินข้าวต้มแห้งหรือว่าแบบรอบดึกอะไรคือร้านนี้แบบ แต่มาดูว่ารอบนี้มันจะอร่อยเหมือนรอบก่อนๆที่เรากินหรือเปล่า ร้านต่อไป non stop eating ต่อด้วยร้าน หนึ่งนมนัวจากแก คือ <laughs> non stop eating มาก ตอนกินโกเบนเสร็จนะคะ ก็มาร้านนี้ แล้วร้านนี้เป็นร้านแบบที่กรุงเทพก็มีเนาะ แต่ว่า original คือภูเก็ต อ๋อ โอเคบรรทัดทอง โอเค รอ สั่งไปละ เดี๋ยวรอดูว่าเป็นยังไง อันนี้คือน้องลี่บอกว่าเป็นชาหอมหมื่นลี้ ต้องกิน เพราะว่ามันเป็น original ภูเก็ตใช่ไหม เป็นชาแบบใสๆทุกคนเดี๋ยว insert ให้ดู กลิ่นเหมือนชาคาโมไมล์แต่หอมๆอ่ะ
เป็นยังไงกันบ้างกับที่เที่ยวภูเก็ตทั้งหมดอัปเดต 2024 ที่เบลพาทุกคนไปในวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ อยากให้ทำคลิปอะไรกี่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยทุกคน ไปละ บ๊ายบาย